คุณเคยดูหนังโป๊ผู้ชายไหม
หมอถามอย่างเงี้ยกวนตีนผมเหรอ
คุณตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ครับ
เดี๋ยวพี่ตุลไปข้างนอกก่อนนะคะไป
จ้า
ไปค่ะไป
มาหาพี่นะ
ตกลงเป็นไงหมอมันไว้ใจได้ป่ะที่มันพูดอ่ะมันจริงไหม
มันเคยดูแน่นอนไง
สรุปว่าเชื่อมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยไอพี่ตูนเนี่ย
ก็แล้วแต่คุณละกัน ผมก็ได้แค่คาดเดาจากประสบการณ์น่ะ
อืมอืม
แล้วมอรัฐเขานึกยังไงจะให้คุณไปเป็นพริตตี้อ่ะ
ก็คงเห็นว่าผมเป็นอย่างนี้แล้วมั้งก็เลยจะใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตบ้าง
อืม
อันนี้ก็ว่างงานมานานแล้วด้วย
อืม
งานพริตตี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะหมอต้องพูดเยอะอะเวลาโฟนอะไรอะ
โฟนคืออะไร
ก็ขึ้นพูดบทยาวๆเกี่ยวกับสินค้าบนเวทีอะหมอ
เออ ไม่ง่ายจริงด้วยเนาะ เคยเห็นในงานมอเตอร์โชว์
แล้วเวลาตื่นเต้นตื่นเต้นหรือเครียดๆอะผมยิ่งพูดไม่รู้เรื่องอยู่ด้วย
เอ๋ผมสงสัยมานานแล้วว่าคุณน่ะคือคุณแดนเดียวกับที่เคยมาหาผมเมื่อนานมาแล้วนู่นหรือเปล่าที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดจาสลับหน้าสลับหลังอ่ะใช่ไหม
หมอครับ ผมรู้อะไรไม่เป็นเรื่องพูด
ครับสติตั้งดีนะ
กลัวเป็นจะมากกว่านี้ก็รีบเลยครับมา
ใช่ครับหมอช่วงนั้นน่ะผมเครียดเรื่องงานมากอาการอะไรกำเริบผมก็ไม่รู้ผมเป็นอะไรเหมือนกันครับ
อืมแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าโรคดิสเล็กเซีย
อะอะไรนะ
dyslexia เนี่ยมันเป็นปัญหาความบกพร่องในการอ่านหรือการเขียนของคุณสะกดคำผิดอ่านเขียนติดติดขัดขัดหนักๆเข้าเนี่ยพูดสลับหน้าสลับหลังไปเลยก็มี
หรอแล้วคนเป็นเยอะไหมอะหมอ
ก็เยอะนะมีบ้างที่ไม่ค่อยรู้ตัวเป็นตั้งแต่เด็กยันโตก็มีคนดังระดับโลกนะเป็นกันเยอะแยะเลย
มะจริงดิ
จริง
แล้วงี้ผมจะไปเป็นพริตตี้ได้ไงอะหมอเกิดขึ้นเวทีไปผมพูดผิดเนี่ยซวยตายเลยนะ
อืม
แถมท่าเดินผมอะยังไม่เข้าที่เลยยังเดินแมนๆอยู่เลยบางทีอะ
เป็นไรอ่ะขา
ยังกับเด็กตีนไงทำไมอะ
นี่คุณต้องซ่อมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ทำท่าที่คิดว่าสวยที่สุดอ่ะนี่ เอางี้คุณอยากเป็นพริตตี้จริงปะล่ะ
ถ้าได้ก็ดีนะหมอไหนๆหุ่นผมมันก็ เสียซะขนาดนี้ละ
คุณอย่าคิดตื้นๆแค่นั้นงานพริตตี้มันต้องใช้ทั้งบุคลิกภาพและความสามารถในการพูดด้วยนี่ยังไม่นับเรื่องไหวพริบปฏิภาณใจต้องนิ่งความจำต้องดีโอ้ยอีกเยอะแยะ
แล้วทำไมหมอรู้ดีจังอะ
อ่ะก็หมอเคยไปมอเตอร์โชว์ อ่ะผมถามอีกครั้งคุณอยากทำงานพริตตี้จริงๆใช่ไหม
ครับหมอ
งั้น ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักคน คนหนึ่ง
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต็มดอยโพลีคลินิกนะครับ